เจ้าหุ่นยนต์ผสมกับชิ้นส่วนจรวดเฮ้ยออกมาเป็นโอ้โหไอพ่นด้านหลังขอเลือกไปทางที่แบบนี้ละกันนี่บินได้ <laughs> ผสมกับขาล้อไปก่อนโอ้โห เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงครับกับเกม Iron Machine ผสมร่างชิ้นส่วนหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่จะคล้ายๆกับเกมผสม ดี เอ็น เอ ของพวกสัตว์นะครับแต่สำหรับในวันนี้เราจะมาผสม ดี เอ็น เอ ของชิ้นส่วนหุ่นยนต์เพื่อประกอบส่วนต่างๆให้กลายเป็นอาวุธหรือว่าสิ่งที่จะช่วยให้วิ่งผ่านด่านได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับผมน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะเกมนี้ก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการผสมหุ่นยนต์ในวันนี้นะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนผสมนี่ส่วนนี้ไปก่อนโอ้โหหัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหัวกลายเป็นเหมือนปืนจากนั้นนี่ส่วนแขนกลายเป็นที่ขุดโอ้โห พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วก็ไป มาสาม สอง หนึ่งลุยเลยเพื่อนโอ้โหสามารถวิ่งได้เฮ้ยเหมือนเกมนั้นเลยโอ้โหทะลุกำแพงเฉยเอาแล้วนะตอนนี้อือหือเราจะต้องหลบมานี่ก่อนเฮ้ยตรงนี้เราสามารถปีนได้มาโอ้โหนี่ไงมือของเราเฮ้ยใช้ได้เลยนะเฮ้ยเส้นชัยอยู่นี่ไปเลยเพื่อนสุดยอดเย่โอ้โหชิ้นส่วนใหม่ปลดล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนดูซิโอ้โห รู้สึกว่าชิ้นส่วนก็เฮ้ยมีด้วยกันอยู่หลายประเภทเลยนะคราวนี้ก็ติดตั้งเหมือนเดิมไปก่อนนี่ส่วนหัวช่วยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ส่วนนี้มาจากนั้นก็ชิ้นส่วนใหม่ ดี เอ็น เอ สีม่วงโอ้โหมาแล้วเพื่อนเฮ้ยส่วนคีบหลังน่าจะช่วยให้สามารถว่ายน้ำได้ดีหรือเปล่าดูจากเส้นทางสิมีการต่อยการปีนแล้วก็การว่ายน้ำไปสาม สอง หนึ่งมาโอ้โหตอนนี้เราขอทำการลองต่อยกำแพงหน่อยเฮ้ยเอ้าทะลุเฉยอืมอะไรวะเนี่ยแม่ไม่เห็นผลอุ้ยตรงนี้เป็นการว่ายน้ำกระโดดลงไปเออนี่มีครีบที่ช่วยในการว่ายน้ำที่ดีขึ้นเหมือนกับครีบฉลามอืมจากนั้นก็โอ้โหเส้นชัยอยู่แค่ตรงนี้แล้วเพื่อนโอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยชิ้นส่วนจรวดปลดล็อกไปเลยละกันนะเย่เรียบร้อยเจ้าหุ่นยนต์ผสมกับชิ้นส่วนจรวดเฮ้ยออกมาเป็นโอ้โหไอพ่นด้านหลังแม่จะช่วยอะไรเอ่ยอยากจะรู้จริงๆนี่ใส่ครีบใส่มือแล้วก็ใส่ชิ้นส่วนหัวโอ้โหกลายเป็นหุ่นยนต์ที่โคตรเท่ไปเลยเพื่อนเอาละคราวนี้โอ้โหฝ่าไปก่อนเอ้ยสุดยอดโอ้โห บินข้ามได้ไหมเอ่ยนี่ว่ายน้ำไปก่อนเฮ้ยทะลุระเบิด <laughs> แม่อุปสรรคนี่ในเกมไม่มีผลกับเราโอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแม่หุ่นยนต์ตัวอื่นโดนระเบิดตูมตามไปเลยนะนี่ finish โอ้โห ชิ้นส่วนขาใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไว้ก่อน เอาละด่านคราวนี้ นี่รู้สึกว่าจะมีการบินซะด้วย อืม ติดปีกแล้วก็ติดคีบ มาอุปสรรคทั้งสี่ผ่านแบบแน่นอน ไป ไหนดูซิคราวนี้ก็ โอ้โห ขอเลือกไปทางที่แบบนี้ละกัน นี่บินได้ <laughs> เฮ้ยยังพริ้ว โอ้โหว่ายน้ำต่อเลยเพื่อน อืมดูสิ ทะลุระเบิด ทะลุที่กั้นได้ไหมเอ่ย เฮ้ย ทะลุได้เฉย แม่สงสัยเกมนี้น่าจะมีอาการบั๊กอือเรียบร้อย เข้าเส้นชัย นี่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม จะช่วยอะไรเอ่ยสำหรับเจ้าล้ออันนี้ เจ้าหุ่นยนต์ผสมกับขาล้อไปก่อน โอ้โห เฮ้ยโคตรเท่ เหมือนเป็นตีนตะขาบของรถถัง นี่ แล้วก็ผสมผสานทุกส่วน โอ้โห กลายเป็นหุ่นยนต์แบบว่า หุ่นยนต์รบที่แข็งแกร่ง อือหือโอ้โห ระวังนะเพื่อน แม่โอ้ยเราสามารถเฮ้ย วิ่งได้ไกล เอ้า อะไรวะเนี่ย แม่จะมาปีนให้เสียเวลาทำไม เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โหยโอ้ย พลังนี่สุดยอดเต็มเปี่ยม มาบินไป หืม แม่ไอพ่นนี่ บินได้แม้กระทั่งน้ำหนักตัวเยอะขนาดนี้ ต่อไปก็เป็นที่ขุดเจาะ น่าสนใจกันอีกแล้ว แม่รู้สึกว่าเราประกอบแค่ส่วนขานี่ ก็แทบจะชนะได้หมดเลยนะ มาติดปีกอีกทีนึง แล้วก็เอาเป็นส่วนมือละกัน ไป ประกอบแค่นี้ก็พอแล้วเพื่อน นี่ โอ้โห ยังไวครับผม เฮ้ย สุดยอดของความพริ้ว คราวนี้ โอ้โห ว่ายน้ำ แม่โคตรช้าเลยนะ ผ่านได้อยู่ ไม่มีปัญหาหรอกเพื่อน มีแค่เจ้าล้อนี้ เราก็แทบไม่ต้องมีชิ้นส่วนอะไรเลย เย่สุดยอด นี่ ปลดล็อกที่ขุด ไหนดูซิที่ขุดอันนี้ โอ้โห ใช้สำหรับเฮ้ยการเจาะแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะมีบั๊กอยู่นะเราสามารถทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องขุดเจาะอันนี้ก็เลยไม่จำเป็นนี่ดูสิโอ้โหสามารถสลับไปมาแบบนี้เอาไม่ได้แล้ว <laughs> เอาละเราก็แต่งให้เต็มทุกชิ้นส่วน สาม สอง หนึ่งลุยเลยเพื่อนแม่เรียกได้ว่าชิวๆสบายๆนี่ปีนแบบรวดเร็วแล้วก็แว้นไปเลยเพื่อนบึนบรืนอ่าจากนั้นก็ ทะลุแบบชิวๆไปเข้าเส้นชัยอย่างอย่างง่ายดายครับผมคราวนี้ปลดล็อกโอ้โหล้อใหม่มาปลดไปเลยละกันฮึชึบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนดูสิเจ้าหุ่นยนต์กับล้อใหม่อือหือโอ้โหโคตรเท่กลายเป็นจักรยานล้อเดียวแล้วก็อันนี้ด้วยเออเฮ้ยเอ้ากดผิดแม่ดันไปใส่ล้อเดิมให้ตายเถอะงั้นก็ขอผ่านผ่านด่านนี้ไปก่อนละกันนะเฮ้ยน่าเสียดายจริงๆโอ้โหบินได้เฮ้ยเฮ้ยผ่านทางนี้ก็อือหือ <laughs> เอ้าตายครับผมโอ้โหไม่ตายสิแค่สตันอือหือสงสัยว่าคราวนี้เราจะพ่ายแพ้ไม่โอ้โหที่สองแน่นอนเออชนะอยู่ไม่เอ่ยเอ้าก็ยังชนะได้ต่อไปเป็นเครื่องบิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาแล้วชิ้นส่วนใหม่แต่ก่อนอื่นเราขอลองเป็นเจ้าล้อนี้ก่อนนะนี่คราวนี้ห้ามกดผิดพลาดเออใส่ครีบครับผมโอ้โห แม่โคตรเท่เลยนะใส่มือไปด้วยอืมนี่แหละหุ่นยนต์ที่ดูดีที่สุดแม่เงางามเป็นประกายไปเพื่อนมาล้อเดียวก็น่าจะพริ้วโอ้โหเจ้านั่นมีปีกด้วยใจเย็นเอาละว่ายน้ำแบบว่องไวเออดูสิแม่ล้อนี้ก็วิ่งไวเหมือนกันนะบนบรืนบนบรืนแวนแวนเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้เอ้าแม่วิ่งเอาไวกว่า ลงมาทางนี้ไม่ทันเอาละเข้าเส้นชัย อืมชิ้นส่วนสุดท้ายคืออะไรก็ไม่รู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคราวนี้นี่เราก็ประกอบโอ้โหปีกเครื่องบินเฮ้ยดูสิโคตรเท่อืมคราวนี้ก็น่าจะบินได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะแต่รู้สึกว่าด่านนี้น่าจะไม่มีการบินเอาละติดขาเข้าไปด้วยแล้วก็ลองติดจรวดเพิ่มเติมเอ้ากลายเป็นไปทับซ้อนกันโอ้โหนึกว่าจะแม่งอกได้สองปีกให้ตายเถอะแย่จริงๆเออตอนนี้ก็โอ้โหมีการว่ายน้ำเฮ้ยช้าเป็นเต่าค่อยๆว่ายถ้าเป็นเรื่องจริงหุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะจมน้ำนะเพราะว่าน้ำหนักน่าจะเยอะอุปสรรคของเกมนี้ถ้าเทียบกับเกมที่เป็นการผสม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ค่อนข้างจะผ่านแบบง่ายดายเออคราวนี้ก็ได้รับชิ้นส่วนใหม่แต่ว่านี่ขอติดปีกไปก่อนรับรองว่าได้บินแน่นอนนี่ติดล้อไปด้วยจากนั้นก็อืมหัวนี้ติดครีบไปหน่อยแล้วก็การปีนผนังโอ้โห อย่างเท่ครับผมเท่แบบสุดๆสาม สอง หนึ่งโอ้โหข้างๆแต่งตัวคล้ายๆเราเฮ้ยแต่ว่าเราพิ้วกว่าเยอะเฮ้ยมันชนไปแล้วขอบินหน่อยเพื่อนปืนโอ้โห กลางปีกมาจากนั้นก็ขอขึ้นด้านบนเอาละแล้วก็พุ่งไปเออแบบนี้ไวกว่าเยอะไปเลยเข้าเส้นชัย สุดยอดรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ปลดล็อกแล้วนะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำการประกอบชิ้นส่วนสุดท้ายนี่เลยโอ้โห ครีบอะไรเอ่ยใบพัดใช้สำหรับการว่ายน้ำให้ว่องไวมากขึ้นจากนั้นก็ติดปีกอืมคนละส่วนเอ้ยดูเท่ส่วนขาก็เหมือนเดิมเป็นล้อเดียวดูดีกว่าเยอะส่วนหัวก็นี่เลยเพื่อนแล้วก็ส่วนนี่ส่วนมือนี่ก็คือร่างสุดท้ายร่างสมบูรณ์สาม สอง หนึ่งเริ่มได้ครับผมหุยเฮ้ยเจ้านั่นทำไมล้อมันวิ่งไวเดี๋ยวก่อนโอ้โห ประมาทไม่ได้เฮ้ยโอ้โหน้ำก็ไวด้วยนั่นแหละโดนระเบิดตูมหืมสตันเอาล่ะตอนนี้ปีนอย่างว่องไวเอ้ยมันไม่ติดแขนไปเลยบรืนโอ้โหทางลัดเอาละรีบเข้าอู้สุดยอดโอ้โหคราวนี้ก็มีแค่ปีกกับใช้หมัดแม่ตกใจหมดเลยนะทำไมเจ้านั่นใช้ล้ออันนี้แล้วก็วิ่งโคตรไวดูสิน่าประหลาดใจจริงๆนี่ติดมือแล้วก็ติดหัวเอาเป็นหัวแรกก่อนละกันเออเป็นแบบนี้คราวนี้ใครจะพิ้วกว่าเอ้ยโอ้โหมันวิ่งไวอีกแล้วเฮ้ยเราขอบินปรืดเออโอ้ยมันบินไวกว่าด้วยเฮ้ยจะเอายังไงไม่มันจะแซงเออชนกำแพงไปก่อนแล้วก็รีบเข้าอ้าวเกือบแพ้ครับผมเย่เรียบร้อยเลเวลสิบสามโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยเป็นการผสมร่างหุ่นยนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะเกมนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ